อีกเรื่องหนึ่งเป็นคุณครูท่านหนึ่งใช่ไหมชื่อว่าครูกัลยาเป็นครูโรงเรียนอนุบาลเปิดวงจรปิดเลยครูขับรถมาแล้วเจอแท็กซี่กำลังจะเลี้ยวใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะเป็นจังหวะที่ครูวิ่งทางตรงนะคะแล้วชนเข้าอย่างจังเหตุการณ์นี้รถของครูไปฟาดกับตอม่อรถ BTS
เหมือนครูหลบก่อนหลบแท็กซี่เดี๋ยวดูนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ
หลบแท็กซี่ นี่ไม่ได้ชนแท็กซี่ แต่เดี๋ยวมันจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งรับภาพจะเห็นรถครูพุ่งไปแล้วไปฟาดอัดกับเสาไฟ โอ้แบบ คือผมเคยเจอไอ้แบบนี้นะขับกลางคืนนะจิตดีเคยเจอป่ะมันขับแบบคือ
เร็วไหม
ไม่ใช่เราก็เร็วส่วนไอ้ทางโค้งอ่ะเมื่อกี้เขากลับเอาเปิด2จอได้ไหมทีมงานต้องเปิดคู่กัน2จอมันจะได้เห็นภาพรับกันระหว่างแท็กซี่หักกลับ กับครูที่ขับพุ่งแล้วหลบเบี่ยงแท็กซี่แล้วไปอัดชนเสา กลับไปที่หัวเทปทั้งคู่สิครับ อันนี้ฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่เห็นไหมอันนี้ครูเบี่ยงไปแล้วก็สะบัดไปโดนแบบนี้เนี่ย คือเข้าใจว่าครูก็มาเร็วส่วนแท็กซี่เมื่อกี้วงกลมเขาเปิดไฟเลี้ยวไหมแท็กซี่
ค่ะ แท็กซี่เนี่ยยูเทิร์นเหมือนช่วงยูเทิร์นนะ
เปิดไหมเปิด ล่าสุดอ้าวดูภาพจุดที่เกิดเหตุหน่อยปรากฏครูเสียชีวิตนะครับส่วนแท็กซี่เองเนี่ยบอกว่ากำลังจะเลี้ยวกลับรถพอหน49รถของครูมาด้วยความเร็วพุ่งมาเฉียวแล้วก็พุ่งไปชนกับเกาะกลาง แล้วฟาดกับเสาตอม่อเห็นบอกว่าสุดท้ายครูตายนะฮะล่าสุดเนี่ยวันนี้หลังจากที่เราลงไปจุดเกิดเหตุเป็นยังไงบ้าง
ค่ะที่จุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้สภาพ
เอาล่าสุดเราไปเจอคนเห็นเหตุการณ์ด้วยจิตดี ใช่ไหม
ค่ะคนเห็นเหตุการณ์นะคะก็เห็นเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยค่ะเขาได้ยินเสียงคือเป็นช่วงจังหวะที่ชนนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับมีภาพจุดเกิดเหตุตอนวันนี้ด้วยฮะที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงเนี่ยนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่ลงไปพูดคุยกับทางด้านของคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยคือเบื้องต้นเลยเนี่ยณขนาดนี้เนี่ยทางแท็กซี่เนี่ยเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนเดี๋ยวฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์เล่าเรื่องนี้หน่อยครับ
เสียงว่ารถมันเหมือนกับเบรกไปไกลๆอะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปั้งใหญ่ แล้วก็ฉันก็เลยรีบออกมาดูก็เห็นว่ารถจอดตรงนี้แล้วสักพักใหญ่ๆก็เดินมาดูอีกทีหนึ่งคือแท็กซี่จอดตรงนี้ค่ะแล้วเขาก็เดินข้ามถนนมาตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะมาดูมาช่วย ไม่คิดว่าเขาเป็นคู่กรณีหรอกเขาไม่ได้เพราะเขาเดินแบบสบายๆก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นคู่กรณีไม่รู้มันก็ตอนนั้นก็ไม่สนใจแล้วจะนอนแล้วง่วง มันง่วงจัดก็เลยไปนอนดีกว่าเพราะว่าตรงนี้ก็ แต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่มีใครมานะคนกว่ากทมเขาก็เลิก เขาก็มาดูกันละ ก็ดูจากนี่ค่ะกล้องที่เขาดูมือถือก็ตอนแรกยังไม่รู้เลยเขาเฉี่ยวกัน
ผมฮะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าแท็กซี่เองไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับแล้วถ้าเปิดวงจรปิดตอนแท็กซี่กลับรถอีกรอบหนึ่งแท็กซี่ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยก็เปิดไฟสัญญาณเนี่ยนะครับในการขอกลับรถเปิดเต็มจอครับเนี่ยฮะ นี่ แต่มัน โอ้โหแบบคือทางเขาเรียกอะไรตรงทางแยกต่างๆเนี่ยบางทีขับรถเลนขวานี่ต้องระวังนะครับเพราะมันจะเป็นจุดละเอียดอ่อนมากๆยิ่งกลางคืนเนี่ยจะขับเร็วคือตอนกลางคืนในเวลาขับรถเนี่ยนะเอาจริงไม่กล้าขับเลนขวาแบบนี้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าอยู่มันจะหักพรวดมาเมื่อไหร่แต่เคสนี้ต้องยอมรับแท็กซี่ไม่ได้หักพรวดนะฮะแท็กซี่เนี่ยชะลอถูกไหม
ค่ะ
เนี่ย